เรื่องบัตรอย่างนี้ ลุงได้ยินอยู่ว่าตอนนั้นน่ะ หนึ่งมี ลูกสองคน แต่ว่า มีแค่ว่าลูกสองคนนั้นบ่ฮู้ โตก็จะจำไอ้นั่นบ่ได้เนาะ ป้า ตอน โทรไปคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าตอนที่โตจะข้ามไปพุ่นน่ะไปแวะบ้านเพิ่น ตัวจะจำบ่ได้ตอนนั้นตัวยัง 2-3 ขวบอะ แม่นบ่ล่ะ ตอนที่ว่าที่ถ่ายรูปกับพ่อนะแม่นบ่ล่ะ
จำไม่ได้แล้วมั้ง
เพิ่นว่าไปแวะอยู่หันอยู่ นั่นล่ะลุงถึงฮู้ว่าหนึ่งมีลูกอยู่2 คนมีลูกสาว ก็ยังคิดว่าเอ๊ะ พ่อลูกหนึ่งได้จังไดนะ ยังคิดกันอยู่ยังคุยกับป้าอยู่ เนี่ยยังดีที่ตัวมีตามหาเสียใจอยู่แล้ว ตัวก็ฮู้ว่าแม่ตัวเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าพ่อตัวเป็นคนนิสัยยังไงมาล่ะ ลุงก็เข้าใจอยู่ ที่ว่าเป็นอย่างจึงบ่อยู่กับ พ่อตัว
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้